ไพ่พลังบวกกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ มาดูกันนะไพ่พลังใจ ไพ่จะสื่อสารอะไรวันนี้ว้าวไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่เทพเทวดาให้พรหรือว่าเป็นไพ่ที่เป็นคนที่นะคะจิตใจดีมีเมตตานะคะไพ่อ่า เป็นไพ่พระสังฆราชหมายถึงว่าความเมตตาความ รู้ความสามารถนะคะเป็นผู้นำคนแล้วก็เป็นคนที่นะคะ จิตใจอบอ้อมอารีนะคะถ้าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรก็จะได้แบ็คดีเจ้านายดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีอะไรก็จะมีคนสนับสนุนหรือช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะวันนี้เป็นไพ่ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะวันนี้นะคะทำการสิ่งใดนะคะเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองนะคะวันนี้ต้องรอบคอบหรือว่าถ้าใครที่กำลังสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือนะคะทำเรื่องกู้เรื่องยืมซึ่งมันเกี่ยวพันกับเอกสารแม้กระทั่งการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาการซื้อการขายหรือแม้กระทั่งนะคะการสอบเลื่อนขั้นการสมัครงานทำธุรกรรมใดที่เกี่ยวกับเอกสารหรือแม้กระทั่งคดีความนะคะสำเร็จนะคะทุกอย่างจะแก้ไขได้ลุร่วงสอบผ่านสมัครงานได้หรือว่าใครทำวีซ่าทำพาสปอร์ตวันนี้ผ่านค่ะนะคะทำธุรกรรมใดๆที่เกี่ยวกับเอกสารที่มีผู้ใหญ่มีนักกฎหมายมีข้าราชการที่ต้องให้ความร่วมมือวันนี้จะได้รับ ความร่วมมือการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคดีความวันนี้ก็จะไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะนะผู้ใหญ่จะเมตตาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลวันนี้สอบก็สอบผ่านสมัครงานก็สมัครได้มีคดีความก็ไกล่เกลี่ยได้นะคะใครกำลังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะวันนี้ถือว่าเป็นไพ่โชคดีไพ่แห่งความยุติธรรมไพ่แห่งการแก้ไขปัญหานะคะทุกอย่างนะคะวันนี้ราบรื่นค่ะนะคะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยวันนี้ถ้าใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ กฎหมายเกี่ยวกับความยุติธรรมเนี่ยวันนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะอ่ะขอให้เป็นพลังงานของทุกท่านกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะไพ่แห่งความ ซื่อสัตย์ไพ่แห่งการช่วยเหลือไพ่อุปถัมภ์ไพ่ความยุติธรรมค่ะขอให้เป็นพลังงานบวกของทุกท่านที่ได้มาพบมาเจอนะคะโชคดีจ้ะ